คุณเคยสงสัยไหมว่ามีสัตว์ในตำนานอะไรบ้างที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกหรือในถ้ำมืดของไทยเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตะขาบยักษ์ที่มีชื่อว่าตะบองพลำว่าแต่ตะบองพลำคืออะไรมันมีประวัติความเป็นมายังไงเราไปดูกันเลยครับ ประวัติความเป็นมาของตะบองพลำ ตะบองพลำเป็นสัตว์ในตำนานของไทยที่มีบันทึกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่องราวของตะบองพลำมักถูกเล่าขานผ่านนิทานพื้นบ้านและวรรณคดีของไทยเช่นเรื่องพระชัยเชษฐ์ที่กล่าวถึงการต่อสู้กับตะขาบยักษ์นี้และในบางบันทึกของนักสำรวจชาวยุโรปที่เดินทางมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็มีการบันทึกถึงการพบเจอตะขาบยักษ์ในป่าใหญ่ ลักษณะทางกายภาพ ตะบองพลำมีลักษณะทางกายภาพที่น่าเกรงขามมีขนาดใหญ่กว่าตะขาบทั่วไปหลายเท่า มีลำตัวที่มีความยาวถึง10เมตร บางตำนานอาจยาวถึง20เมตรเลยทีเดียว ลำตัวเป็นสีดำเข้มมีขาที่มีลักษณะเป็นกรงเล็บแหลมคมสีแดงสด ดวงตามีแสงสีเขียวที่เรืองแสงในที่มืดทำให้ดูน่ากลัวและทรงพลัง นอกจากนี้ยังมีเขี้ยวที่สามารถปล่อยพิษที่มีความรุนแรงออกมาได้ซึ่งพิษนี้สามารถทำให้เหยื่อหมดสติหรืออาจตายได้ภายในเวลาไม่นาน ถิ่นที่อยู่ ตะบองพลำมักอาศัยอยู่ในถ้ำลึกหรือป่าทึบที่เป็นที่เงียบสงบและห่างไกลจากผู้คน ถ้ำที่มีลักษณะชื้นและมืด เป็นที่ชื่นชอบของตะบองพลำเนื่องจากมันสามารถซ่อนตัวและหาอาหารได้ง่าย บางตำนานเรื่องเล่าว่ามีถ้ำในภาคเหนือของประเทศไทยที่เป็นที่อาศัยอยู่ของตะบองพลำถ้ำเหล่านี้มักจะอยู่ในบริเวณภูเขาหรือดอยที่มีความยากลำบากในการเข้าถึงทำให้ผู้คนไม่ค่อยเข้าไปเยี่ยมเยือนสักเท่าไหร่นัก ความเชื่อจากสถานที่ต่างๆในแต่ละภูมิภาคของไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับตะบองพลำที่แตกต่างกันออกไปในภาคเหนือเชื่อว่าตะบองพลำเป็นผู้เฝ้า ในภาคเหนือเชื่อว่าตะบองพลำเป็นผู้เฝ้าสมบัติหรือขุมทรัพย์ในถ้ำ โดยมีเรื่องเล่าว่าผู้ที่สามารถต่อสู้กับตะบองพลำและเอาชนะมันได้จะได้รับสมบัติหรือโชคลาภมากมาย ในขณะที่ภาคอีสานเชื่อว่าตะบองพลำเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มอบโชคลาภและปกป้องผู้คนจากภัยอันตรายโดยมีการบูชาตะบองพลำเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ตัวอย่างเหตุการณ์การพบเจอ มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่ว่าเคยพบเจอตะบองพลำในถ้ำลึกของดอยสุเทพเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ50ปีที่แล้วเมื่อกลุ่มนักสำรวจได้เข้าไปในถ้ำและเห็นตะบองพลำขนาดใหญ่กำลังเลื้อยอยู่ในถ้ำ พวกเขาตกใจและรีบหนีออกมาจนกลายเป็นเรื่องเล่าที่แพร่หลายนอกจากนี้ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงแปลกๆจากถ้ำและพบรอยตะขาบขนาดใหญ่บนพื้นดินซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยของตะบองพลำนั่นเอง เกร็ดความรู้หรือเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ ตะบองพลำยังเป็นตัวแทนของความลึกลับและความน่ากลัวในวัฒนธรรมไทย มีการนำตะบองพลำมาใช้ในละครพื้นบ้านและภาพยนตร์ไทยเพื่อสร้างความตื่นเต้นและความหวาดกลัว นอกจากนี้ในบางวัดยังมีการสร้างรูปปั้นตะบองพลำเพื่อใช้ในการบูชาและเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง มีตำนานเล่าว่าตะบองพลำมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์เพื่อล่อลวงผู้คนได้ และสามารถสื่อสารกับวิญญาณหรือสัตว์ป่าชนิดอื่นๆได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของตะบองพลำสัตว์ในตำนานที่มีความลึกลับและน่ากลัว หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักและเข้าใจมากขึ้นนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้าของสัตว์เวท สวัสดีครับ